มาอีกแล้ว ไม่เอาเต้นยกไปเลย เออ เดี๋ยวมากวนอีก
เฮ้ย
ตอนนี้โดนข่วนไปแล้วเหรอ
มีเบิ้ลนะครับ
เอาไม่เห็นไม่เห็น
คุกอีกคุกเลย
บราวนี่
พี่กี้กินตอนนี้
บราวนี่
พี่กี้กลับโกรธ
อร่อย
อาจจะไม่หลับเลยนะพี่กี้
บราวนี่น่ารักจังเลย
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
เอ๊ะ
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
น่ารัก
มันเป็นอาราบิก้ามันไม่ค่อย
หอมค่ะหอม
ครับ <laughs> ยังไม่ได้ชงครับ แค่บดเอง เพิ่งเริ่มบดเอง
แต่บดก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ
เออ
เนี่ยมาดูเลย
มือละ กินด้วย
ไม่ต้องมอง โค้กไม่ดีต่อสุขภาพร่างกาย
มินิ
กาแฟดีกว่า
ดีมากเฮ้ยกิน
ติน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 เป็นคนชงเองไม่ได้เหรอตินติน
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
ตินตินครับชงให้อาตุ๊กตา ให้ป้าตุ๊กตา ไม่อยากให้คุณพ่อทำอะให้อยากให้ตินตินทำ
โอ้ที่ทำเป็นไงเนี่ย
เป็นบาริสต้าน้อย เครื่องเล็กมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างร้อนเร็วอะฮะเวลาเราชงอะไรมันจะเร็วกว่าเครื่องใหญ่ซึ่งถ้าเป็นเครื่องใหญ่นี่ผมต้องรอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
ไม่มีใครกินช็อกโกแลตอยู่แล้วแหละ
โอ้แล้วเป็นเครื่องใหญ่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอคะ
ครับ ก็เกือบครึ่งชั่วโมงเลยฮะอันนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ค่อนข้างอร่อยแล้วฮะแล้วจะปรุงยังไงดีเอ่ยรัก
ครับ
เราที่ปรุง
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
จัดการที่ปรุง
ขอบคุณค่ะ
จัดการที่ปรุง